ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍກັນເບິດກັນສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືຈາກຕ່າງປະເທດ ຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວເກົ້າສູ້ຊີວິດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍໃນສຳລັບມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວເກົ້າຕອນແລງໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍທາງບ່າວເກົ້າຊິພາພີ່ພານ້ອງມากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย. ตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ได้แกงปลาค่อโตบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย. มื้อนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจะเป็นก้อยพี่น้องเอ้ย. ยังสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่พี่น้องเอ้ย. เพราะว่าตอนนี้เมื่อคืนนี้ทางบ่าวเก้าก็ได้ไปก้าน เมื่อคืนนี้กับพี่น้องเอ้ย ก็ได้ปลามาสามโตพี่น้องเอ้ย. โตใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ทางสาวเลิศเพิ่นก็แกงแล้วเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังกินกันอยู่ ตอนนี้กำลังลงมือพี่น้องเอ้ยเนาะ. โอเค พ่อแม่พี่น้อง คงสิบ่ว่าหลายยายห่าง พ่อแม่พี่น้องนะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย. ตอนนี้ก็ห้วยค่ำลงแลงแฮงเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย. ไปทักทายสบายดีทางสาวเลิศแล้วก็ทางลูกกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย เอา สบายดี
โดย สบายดี สบายดีลูก
โดย สบาย
กินข้าวแลงเด้อ
โดย <laughs> พี่น้องเอ้ย
กินข้าวแลงนำน้องทิพย์ น้องทิว
มืดแล้วตอนนี้ก็ได้ โดย
แกงปลาค่อใหญ่จ้ะลูก เมนูแกงปลา
โอ้ เพิ่นกำลังลงมือพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่เห็นโตปลา เห็นแต่ผักพี่น้องเอ้ย
ได้โตปลา
แกงสองโตมื้อนี้พี่น้อง อยู่ในหม้อยังอยู่ เดี๋ยวสิตักให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยลูก โดย
อิ่มแล้วซะบ่ลูก คืออิ่มไวแท้ โอ้ย มืดๆ แน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย กำลังกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
โดย ฝนสิมาอีกแล้ว
โอ้ย ฝนก็สิมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ฝนก็ได้ โอ้ เมื่อคืนก็ที่นงที่นอนเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย อยู่ในตูบนี่ก็ได้
จนบ่ได้นอน
จนบ่ได้นอนเมื่อคืนก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
จนได้ตาก
จนได้ตากผ้าบ่ลูก <laughs> จนได้ตากผ้า ลูกชายว่าพี่น้องเอ้ย ว่าฝนตกมารั่วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่แหละคือจุดที่ลำบากของบ่าวเก้าพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดใดก็เฮาอยากได้ก็ต้องอดทนพี่น้องเอ้ย ก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่ท่านเดียวได้ซอยพี่น้อง ก็คือมีทางพ่อนี่แหละ ก็เมื่อวานก็ทางสาวบุญเพิ่นก็มาสมทบนำมา เงินในจำนวน 2 ล้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จงขอขอบบุญและขอบพระคุณทางสาวบุญหลายๆ พี่น้องเอ้ย
2 ล้านเฮาก็สิเอามาซื้อดินบล็อกตื่มกับเงินพ่อเพิ่นหั้นนะ
โดย อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เปิดไฟก่อน
เบิ่ง เบิ่ง มา มา เบิ่ง เบิ่ง มา มาลูก
จะได้เห็นอยู่ป่ะ
แจ้งอยู่แต่ว่าอยู่กล้องจะสิแจ้งหรือบ่
แจ้งแจ้งแจ้ง โอเคพี่น้อยตอนนี้ก็เปิดไฟก่อน มามามาพี่น้องมาแซ่บกันมาเลยพี่น้อย โอ้บอกก็คืออะไรขย้อยฮ้อนพี่น้อย เอาฝน
เอาไปทำกิน
ทางสาวเลิศไปกินกับเกือบอิ่มพี่น้อย มามามาพี่น้องมา
เอาฝนกับมัน
มาเด้อพ่อไอ้มากินข้าวนำกันกับลูกเด้อมานี่ก็ได้
เนี่ยบ้าน
แกงปลาข้อสาวเลิศมันแกงให้กินพี่น้อย
แรกๆอันบอกว่าสิไปซื้อวงกบแต่มันก็บ่พอนะพี่น้อง
เลย
เพราะว่าที่ว่าพ่อเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อบล็อกนะ700แต่ว่าทาง พ่อก็กับสาวลื่นสิเอาเงินที่สาวบุญเอาให้นะมาตื้มให้ฮอดพันก้อนเลยให้พ่อเลยนะพี่น้อง
เลยเอาให้พอเลยเนาะ
แม่นแล้วก็
เอาบอกก้อนพี่น้อย
ที่เหลือหันก็เอาไปซื้อข้าวบัดนี้ซื้อข้าวแล้วซื้อมาแล้วข้าวหนึ่งกระสอบแล้ว
ซื้อมาแล้วหนึ่งกระสอบแล้วพี่น้อย
ซื้อมาแล้ว เอาไว้อยู่ในตู้แล้ว
ว่าข้าวกินกับเบิดเลยนะพี่น้องบอกเขาก็ได้
เพราะว่าได้ซื้อกินตลอดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนะ
ก็มี FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ นั่นแหละหาความลำบากใส่ตัวเองว่าเพราะว่ามีเฮือนไม่อยู่แล้วสิไปมั่งเฮ็ดหยังเพิ่นว่าแบบนี้นะบอกก็
เลย
เพราะว่าเฮาก็ มีเฮือนใหม่เฮาก็บ่ได้ประมาทนะบอกก็
แม่น
ที่บ่เตียงเพิ่นเฮ็ดให้เฮาก็ดีใจหลาย แต่ว่า เดี๋ยวเด้อลูกอย่าบังกล้อง
เฮาอยากเฮ็ดแบบเฮือนมาตรฐานนำแน่พี่น้อย
เพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดเฮาจังเฮ็ดเนาะบอกก็
แม่น
มีผู้ใหญ่เพิ่นให้มั่งเฮาจังมั่งคันถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากมั่งถ้าเฮือนใหม่บ่แล้วมั่งเฮ็ดหยังเท่าแล้วหลังนี้จังมั่งเป็นหยัง FC เพิ่นว่า
เพิ่นเข้าใจพี่น้อง
ที่ดิน แม่น เพราะว่าที่แคบพี่น้องคันถ้าบ่มั่งก็ปลูกหลังใหม่นี่บ่ได้
คือบ่ล้มพี่น้อยเพราะว่าเฮือนบ่เก้านี่มี10เมตรคูณ17พี่น้อย
ที่ดิน
ความงาม17เมตร อันความสั้นนี่10เมตรพี่น้องพอจะล้มเพื่อน
ความกว้าง
บางเทื่อก็เพิ่นก็บ่เข้าใจเพิ่นบ่ได้ติดตามเข้ามาติดตามเฮานำแน่เนาะเจริญ
แม่น ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อย
เราก็อธิบายไปในคลิป
เอาอธิบายให้ พี่น้องที่หลายท่านเข้าใจพี่น้อย
เอาไปมันงับก่อนเลย
เอาชาวรุ่นอิ่มแล้วบ่
นะ ดอกไผ่คืออวยไปทางนั้นนะเคยมาเบิ่งดอกไผ่ จับได้บ่บ่ก็
ได้
อวยถือบอลเฮากินข้าว
เห็นบ่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ แจ้งอยู่แจ้งอยู่
แกงไข่ผักคะมันเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย
ผักชะอม
ผักคะหรือว่าผักสะอมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วบ่ลูกล่ะ ยัง
แซ่บๆพี่น้องปลาธรรมชาติ นี่น้ำหมอกก็ยังอยู่พี่น้อง
เรื่องน้ำหมอกน้ำหมอกมาสู้เด้อพี่น้อง
เราก็ประกาศเมื่อคืนนี้กันแล้วแหละพอดีได้พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องนี่ตัวบักใหญ่เลย
ปลาคอเอ้า
ชาวเรือหาโซ่ได้บัดนี้ยังบ่ทันได้กินอีก หาโซ่ปลาข้อใหญ่ก่อนพี่น้อง บางไทยเพิ่นก็กินคือกันอยู่บ่บอกก็
กิน เหือกันเลย ขออนุญาตบัตรค้ำพี่น้องเหืออะไร
ตัวเดียวก็อยากอิ่มแล้วเนาะบอกก็ตัวใหญ่
มือ
แม่บอกว่า
นั่งลงลูกนั่งลงอย่าบังกล้องนั่งลง
เนาะแบบปลาลุงคนว่านั่นนะลูกเอ้ยว่าดื้อนะ
น้องอาทิว
อีดะต้องดื้อลูกเอ้ย
น้องอาทิวอิ่มเลย อิ่มไว้ใช่ไหม
แต่เพิ่นบอกแพงบอกผักขนมให้กินได้อยู่ไหนได้
ฉันอิ่มแล้วไปลิ้นอยู่น้ำอ้ายมั้ยลูก
เขาเป็นน้องกินก็ได้
ช่วงนี้ก็ถ่ายมันจะถ่ายคลิปมื้อละคลิปแน่บ่กับพี่น้อย เพราะว่าบ่มีบอลถ่ายก็ถ่ายบอลเคสเก่ามันก็ บ่มียอดวิวพี่น้องเอ้ยว่าตรงๆรถนี่บอกกัน บ่มียอดวิว บอลที่พี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์มาให้ไปถ่ายคือน้องแก้วคือน้องนุ่นกับพี่น้องไปหาก็บ่เห็นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เฮือน
นุ่นก็ น้องนุ่นน่ะบ่เห็นอยู่เลยน้องนุ่นน่ะ
บ่เห็นอยู่แล้วน้องนุ่นน้องแก้วเห็นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบางทีก็น้องแก้วเพิ่นก็ไปรับจ้างพี่น้อง
โรงเรียน เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วว่าบอกเขา โรงเรียน
แม่นเขาเฮียนอยู่
แต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนก็สิปิดแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิฮ้อนยามหนาวแล้ว
กำลังสิปิดเทอมกำลังเซ็ง คือน้องไอเดียก็เซ็งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางน้องไอเดียก็ได้
ปิดแล้วโรงเรียนน้อยเดียว ห้องน้อยเด้ ยังก็ห้องใหญ่
คือบอกก็ได้ไปเกี่ยวเพิ่น น้องไอเดียก็ช่วงนี้แต่ว่าเพิ่นมีแม่เพิ่นละ
บ่ได้
บอกก็บ่ได้ไปหาพี่น้องเอ้ย ว่าแม่เพิ่นอยู่นำแล้ว
แม่เพิ่นดูแล
แม่เพิ่นอยู่กำกับนำได้พี่น้อง
มันคือเสียงเงินไก่นะบ่ก็
แม่นเสียเงินตาย <laughs> เพิ่นก็สิห้องใส่กันนะ
ถ้าได้ยินก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะเพิ่นก็บ่เข้าใจนะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาถ่ายคลิปหรอกเนาะบ่ก็
แม่นแม่น
เพิ่นก็สิให้ลูกๆหลานๆแบบตามภาษาเพิ่นแหละ
แม่บวก
ดึกให้มากินกระดูกมัน
มันบวบเบิดแล้วลูก บวบหมักเดียวเท่านั้น
ในหมอนกับเบิดแล้วบะ
เบิดแล้ว
อ้าวเขานั่งหน่อยเดียว
<laughs>
หน่อยเดียว
เอิ้นปลาลุงลูกเอิ้นปลาลุง
มากินข้าวนำเด้อปลาลุงเหรอลูก
ปลาลุงมากินข้าวเด้อ
น้ำกล้องปลาลุงน้ำกล้องปลาลุงล่ะ
ปลาลุงมา
ปลาลุงกินข้าวนำเด้อ
ปลาลุงกินข้าวนำเด้อ
น้ำน้องทิพย์เด้อค่ะ
นำน้องทิพย์เด้อ
แซ่บๆกันลูกล่ะ
แซ่บๆต้มปลาคอใหญ่ค่ะ
แซ่บ ปลาคนนั้น
แกงบ่แม่นต้มใช่ไหม
ว่าผิดพลาดมา
<laughs>
ต้มแกงมาต้มอ่ะ
บ่กล้าวนี่ก็ได้เนาะ
ว่าผิดว่าพลาดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เขาได้ข้าวกระสอบนึงเขาก็ไม่แห้งแน่เนาะบอกก็
แมน
เพราะว่า ข้าวกินเบิดจนหมดเรือเลย
น้ำน้ำ
หมดเลยจักเม็ดแล้วพอดี
น้ำน้ำ
สาบุญเอาเงินมาให้แบบ บอกก็ว่าจะไปเบิ่งวงกบสาวลื่นนะโอ้ย เป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าข้าวกินก็บ่มี
ต้องใส่ข้าวนำแน่พี่น้อง
แม่ ตัดสินใจก็เลยได้ตื่มใส่อิฐบล็อก
เพิ่นก็บอกนะเพิ่นว่าแล้วแต่เฮา
แม่น
มีความอยากใช้หยังก็ใช้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ความจำเป็นหยังก็ใส่อันนั้นแหละ
มีความจำเป็นหยังก็ใช้คือข้าวกินก็จำเป็น
ข้าวกินนะจำเป็นที่สุด ข่อยว่า
ถ้าบ่มีข้าวกินก็คือเฮ็ดเวียกก็บ่ได้
อยู่ก็บ่ได้
ได้เลย
ได้ลูกกินต้นสิ้นพุ
นี่อีหล่ะนี่
ให้ลูกนะบอกก็
กินลูกพิษ
บ่ต้องกินต้นหัวนะอีหลาน
ให้พ่อกินบะ
แม่นลูกอะ
อาชิว ไอชิว
แกงปลาใส่ผักคะนี่
ขอกล้องในเร็วแล้วมันเร็ว
อันเด็กเพิ่นควักอ้ายเพิ่นมาเขากล้อง <laughs> อย่าอ้ายก็ลูกอ้ายอิ่มเลย
เอ็งขอกล้อง
โอ้กินมาเป็นกลางแล้วบ่เนี่ย
กินไปเลยนะบอกก็ แขวเจ้าก็ยังดีอยู่แล้ววะ
บ่อยากไปได้แล้วเฒ่าแล้ว
<laughs>
น้ำ
เมื่อคืนนี่ฝนตกจนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยบอกเก้านะเพิ่นลุกไปนั่งเพราะว่ามันเปียก
จงไว้ให้ลูกเมียนอนพี่น้องเอ้ย
บอนบ่เปียกเรือน้อยเดียว
เหลือหน่อยเดียวจงให้ลูกกับเมียนอน
ลูกนอน เมียนอน บอนเปียก เพิ่นลุกไปนั่งอยู่บัด
ยากมันก็มีจุดประสงค์ที่ ยากนำแน่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อดเอา
มันต้องผ่านนะ ยากผ่าน
แล้วก็ฝากพี่ของน้อง
น้ำน้ำ
คอมเมนต์มาให้กำลังใจบ่าวเก้าแน่พี่น้องให้บ่าวเก้าสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย
จั่งใดก็สู้
ก็ใกล้แล้วแหละได้บล็อกมาก็ได้ปูนมาก็คือว่าก็จุดแล้วก็ขึ้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยทำบ่ต้องยากอย่างมากมาย
ก่อเทพื้น
มา
แล้วก็อยู่น้ำเฮ็ดไปน้ำหั้นนะ
อยู่นำเฮ็ดไปนำ เอา
จ้าง
ก็
ขึ้นพวกข้อต่อแขนนำก็ขึ้นอยู่เลยเนาะซะเดิน
มัน
แม่นก่อแล้วก็สาบข้างใน แล้วอยู่ได้
บ่ทราบก็ได้เขาก่อแล้วคือขึ้นอันเทพื้นแล้วคือขึ้นอยู่เลย
แต่ว่าเพราะว่าทางพ่อเพิ่นว่าสาบก่อนจะขึ้นเพิ่นว่า สาบทางในเพิ่นว่านะ
เอาเพิ่นให้สากก่อนบ่
แม่นว่า สาบข้างในข้างนอก เพิ่นว่านะ คันสาบแล้วก็
อิ่มละ
เหลือแต่ปูกะโหลกับทาสีเนาะบ่ก็
สาบแล้วมันก็ซ้ำแล้วไปแล้วเนาะ
ทานเด็กอิ่ม
กะโหลเด้ทาสีเด้
แม่น
เขาก็
สีน่ะทายามใดก็ได้ดอก
เด็ก
สำคัญกับกะโหลแล้ว <laughs> สาวลื่นอยากได้
กะโหลใส่กะโหลมันก็มีการสวยงามในจักหน่อย
งามก็แม่นแบบ เฮารักษาความสะอาดก็ง่ายนะ ถ้าเป็นพื้นปูนนะ มันก็สิยากแน่
จักอิ่มไหม เบิดละ เดี๋ยวจักอิ่มแล้วปะ
เขาอิ่มแล้ว
อิ่มละ อิ่มยา
อิ่มคือยังกินอยู่ติเพิ่นว่า มันสิตอกมากินบ่เบิดนะบ่ก็เดี๋ยวเจ้าสิเอาอีกบ่
เป็นบูดบ่ละขอกระเพาะละอย่าอิ่มเลย
พอแล้วก็พอ เบิ่งก่อนพี่น้องจะได้จักนาทีแล้วเนาะ
บังมักบัง
13 นาที
หมดแห้งบ่ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องครับการสำหรับคลิปนี้ทางว่าเราจะได้ ลาจากพี่จากน้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันระวัง คลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้กับฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าเก่าคลิปต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าทางว่าเก่าว่าผิดพลาดประการใดทางว่าเก่าต้องกราบขอโทษและขออภัยทั้งพี่น้องกับเบิดกัน สู่คู่สู่คนเบิดกันสู่หม่องสู่บอนพ่อแม่พี่น้อง
ได้
ก็จงขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาหับเบิ่งหับชมแต่ต้นและจนจบและบอกข้ามหมดโฆษณาพ่อแม่พี่น้อยฝากพี่ฝากน้องเบิ่งหมดโฆษณาให้ทางบ่าวเก้าแน่พี่น้อยเนาะ อย่าพาเบื่อช่องบ่าวเก้าแล้วอย่าพาเบื่อช่องบ่าวเก้าเด้อพี่น้อยจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเก้าแน่พี่น้อยเนาะ มีความคิดความเห็นจังใดฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาเลยพ่อแม่พี่น้อยคอมเมนต์บอกบ่าวเก้าแน่พี่น้อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดีลาไปแล้วพี่น้อง